ความหมายการบัพติศมาในน้ำก็อ่ะผมจะยกตัวอย่าง สมมติว่านี่เป็นคุณ นี่คือพระเยซู เมื่อคุณอยู่ในพระเยซู นะพระเยซูอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่นั่นถ้าพระถ้ากระดาษกระดาษเล่มนี้ตกในน้ำคุณก็จะตกในน้ำ ถ้ากระดาษนี้ถูกเผาคุณก็จะถูกเผา ชีวิตของคุณต้องอยู่ในพระเยซูเพราะพระเยซูบอกอะไร เราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่น ความหมายของการบัพติศมาในน้ำ คือการที่เราอยู่ในพระองค์ ตรึงไว้กับพระเยซู ชีวิตเก่าๆความคิดเก่าๆตรึงไว้กับพระเยซูฝังไว้ในอุโมงค์ ฝังไว้ในโคลน ตายไปพี่น้องพี่น้องพูดครับต้องตาย ตายไปและเป็นขึ้นมา อาเมนไหมครับ พระเยซูคริสต์ตายบนไม้กางเขน ฝังไว้ในอุโมงค์เป็นขึ้นมาพระเยซูเป็นผลแรกเป็นบุตรหัวปีเป็นผลแรก และเราเป็น ลูกของพระองค์ในวันนี้ แต่ ไม่ใช่ว่าเราต้อนรับพระเยซูแล้วชีวิตของเราจะ perfect ทุกอย่าง มันจะเปลี่ยนปุ๊บปั๊บทันทีทันใดไม่จริง มันจะเข้าสู่กระบวนการสร้างชีวิต คริสเตียนคุณต้องถูกฝังไว้กับพระองค์หมายถึงเป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ในพระนิเวศของพระเจ้าพี่น้องพูดครับต้นไม้ที่ปลูกไว้ในพระนิเวศ วันนี้คริสเตียนหลายคน กระโดดไปกระโดด ปีนี้อยู่นี่ปีหน้าอยู่ที่นั่นกระโดดไปกระโดดมาผมพูดถูกไหมใช้คำพูดถูกไหมกระร่อน นะตลอนตลอนตลอนไปเรื่อยๆตลอนตลอนตลอนไปเรื่อยๆเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกและหยั่งรากลึกลงในดินนี่เป็นเหตุผลที่ว่าชีวิตเขาไม่เกิดผลเขาเพียงแค่วิ่งตามหาพระพร วิ่งหา สัมมนาวิ่งหางานฟื้นฟูวิ่งตามหานู่นนี่นั่นอยากจะได้รับการอวยพรอยากจะได้รับการปลดปล่อยได้รับการรักษา แต่ไม่ไม่อยากรับการสร้างชีวิต ไม่อยากรับการสร้างชีวิตนี่เป็นเหตุผลที่ว่าถึงแม้เขาได้รับพระพรแต่เขาก็หลงหาย มันก็ไม่ต่างอะไรกับบุตรน้อยคนหนึ่ง ที่พ่อก็ยังไม่ตายก็บอกพ่อว่าพ่อแบ่งทรัพย์สมบัติให้ลูกเถอะ พอเขาได้มาปุ๊บทำอะไรไปเที่ยว ทำตามใจตัวเอง มีเงินมีทองปุ๊บร่ำรวยปุ๊บลืมพระเจ้า ลืมพระองค์ พี่น้องวันนี้หลายคนกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า วิ่งตามหาสัมมนาวิ่งตามหางานฟื้นฟูเพื่อที่จะได้รับการอวยพรเพื่อที่จะได้รับการปลดปล่อยแต่ไม่อยากรับการเปลี่ยนแปลงชีวิต โอ้โหพี่น้อง ชีวิตเราต้องถูกสร้างทุกๆวันอาเมนไหมครับพี่น้องพูดครับถูกสร้างใหม่ทุกๆวัน เราต้องตายต่อตัวเองทุกๆวัน อาจารย์เปาโลพูดยังไงพี่น้อง ข้าไม่มีชีวิตอีกต่อไป แต่ผู้มีชีวิตอยู่ในข้าคือพระเยซูคริสต์อาเมนไหมครับนั้น วันนี้เราต้องตาย บอกกับตัวเองฉันตายแล้วในความคิดเก่าๆคำพูดเก่าๆการกระทำเก่าๆฉันตายแล้ว และผู้ที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าวันลานี้ก็คือชีวิตของพระเยซู ทุกวันนี้ผมถามว่าตั้งแต่วันที่เราต้อนรับพระเยซูตั้งแต่เราเกิดในครอบครัวคริสเตียนจนถึงวันนี้ ชีวิตเราคล้ายคลึงและเหมือนกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกๆวันหรือเปล่า นั่นแหละจะเป็นตัวทดสอบว่าเราจะเกิดผลหรือไม่เกิดผล ทุกวันนี้เรามีชีวิตที่เหมือนพระเยซูไหม เราพูดเหมือนพระเยซูไหม พระเยซูบอกว่าอวยพรและยังแช่งด่าสามีภรรยาตัวเองไหม และยังด่าพ่อล้อแม่เรายังนินทาเพื่อนบ้านไหม ตั้งแต่วันที่เราต้อนรับพระเยซูตั้งแต่เราเกิดในครอบครัวคริสเตียนจนถึงวันนี้อายุยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบแล้ว ผมถามว่าชีวิตเรา เหมือนพระเยซูมากขึ้นทุกๆวันไหม พี่น้องครับ ความปรารถนาสูงสุดของพระเยซูคืออยากให้เราทุกคนอยากให้เราทุกคนมีชีวิตที่เหมือนพระเยซู นี่คือเหตุผลที่ เขาเรียกเราว่าคริสเตียนคำว่าคริสเตียนถูกเรียกครั้งแรกที่เมืองอาทิโอก คริสเตียนแปลว่าพระเยซูตัวน้อยๆพี่น้องพูดครับพระเยซูตัวน้อยๆ หลังที่หลังจากที่พระเยซูขึ้นสู่สวรรค์สาวกของพระเยซูทำอะไร เขาพูดอะไรที่เหมือนพระเยซูพูดเขาทำอะไรที่เหมือนพระเยซูทำเขาขับผีเขารักษาโรคเขาทำการอัศจรรย์ต่างๆเขาพูดเหมือนพระเยซูดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูนี่คือเหตุผลที่คนมากมายในยุคนั้นเรียกสาวกของพระเยซูว่าคริสเตียนแปลว่าพระเยซูตัวน้อยๆถ้าเกิดว่าวันนี้ใครมาบอกพี่น้องว่าเอ้ยไอ้พระเยซูมาอีกแล้วพระเยซูมาอีกแล้วพี่น้องผมยินดีด้วยคุณเป็นสาวกแท้ไง คุณเป็นลูก คุณเป็นลูกพระเยซูแท้ไง ถ้าลูกผม ถ้าผมติดผมกับภรรยาแต่งงานกันผมมีลูกด้วยกันถ้าลูกผมเหมือนผมเนี่ยโอ้ผมภูมิใจมากเลย แต่ถ้าลูกผมเหมือนคนข้างบ้านนี่มันมีปัญหาแน่ๆถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเยซูเราเชื่อในพระเยซูเราบอกว่าเราต้อนรับพระเยซูเราบอกว่าเราบัพติศมาในน้ำแล้วเราบอกว่าเราตายต่อตัวเองแล้วแต่ถ้าชีวิตของเราตั้งแต่วันที่เราต้อนรับพระเยซูตั้งแต่เราเกิดในครอบครัวคริสเตียนจนถึงวันนี้ ถ้าหากชีวิตเรายังเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเดิมๆสามารถเลเทเมา ติดหนี้ติดสินเล่นพนัน ผมถามว่า เราเหมือนพระเยซูไหม วันนี้ให้เรา พิจารณาดูชีวิตตัวเอง กระจกมีไว้เพื่อส่องดูหน้าตัวเองไม่ใช่ส่องดูคนอื่นถ้าเรามองกระจกถ้าเรามองกระจกและเราเห็นใบหน้าคนอื่นเนี่ยพี่น้องจะตกใจไหมฮะ ถ้าเรามองกระจกแล้วเห็นหน้าคนอื่นจะตกใจไหมแน่นอนคุณตกใจแน่ๆฉะนั้นการที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้า เราต้องเห็นชีวิตตัวเอง โอ้มีอะไรบกพร่องบ้างมีอะไรที่มันติดอยู่ใบหน้าของฉันบ้างตื่นเช้ามา แทบจะทุกคนมันโดยปกติโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วโดยเฉพาะมนุษย์เมียอย่างผู้หญิงเนี่ยตื่นเช้ามาก็จะส่องกระจกเป็นอันดับแรก นะฮะบางทีเราตื่นขึ้นมาแล้วไม่ส่องกระจก บางทีขี้ตาคราบน้ำลายย้อยอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้เช็ดออกแล้วเราไปจ่ายตลาดผมถามว่าคนที่เห็นชีวิตเราเห็นใบหน้าเรา เขาจะหัวเราะไหมฮะ สมมุติเรา เรากินข้าวอ่ะเช่นผัดกะเพรากินข้าวผัดกะเพราทีนี้เราลืมส่องกระจกและทีนี้มันมีพริก ติดอยู่ที่ซอกฟัน และเราก็ไปพูดคุยไปประชุมแล้วเราก็ยิ้มให้คนอื่น ทีนี้ เราลืมมองดูกระจกตัวเอง เศษพริกติดอยู่ที่ซอกฟันผมถามว่าคนอื่นเวลาเห็นเราเขาจะหัวเราะในใจไหมฮะ หัวเราะแน่นอน นะฮะ เช่นเดียวกันคริสเตียนที่ไม่ได้สนใจพระคำคริสเตียนที่ไม่ใช้เวลากับพระเจ้าไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่อธิษฐานไม่ภาวนาพระคำก็เท่ากับเขาลืมดูกระจก และออกไปใช้ชีวิต ออกไปใช้ชีวิตในที่ทำงาน ในบริษัท ออกไปใช้ชีวิต นอกบ้าน คนอื่นก็หัวเราะเยาะเย้ย อ๋อเนี่ยเหรอคริสเตียน ติดหนี้ติดสินคริสเตียน กินเหล้าสำมะเลเทเมาโอ้นี่เหรอคริสเตียน เขาจะหัวเราะเราไหมหัวเราะพระเยซูไหม เมื่อเราไม่ส่องกระจกและออกไปนอกบ้าน เราลืมดูความบกพร่องชีวิตของเรา เราเป็น เป็นที่อับอายของคนอื่น พี่น้อง อาดัมเอวา ไม่เชื่อฟังพระเจ้า สุดท้ายรับความอับอายเข้ามา นำความอับอายเข้ามา เริ่มแรกมนุษย์ไม่ต้องใส่เสื้อผ้า แต่พอไม่เชื่อฟังปุ๊บเกิดอะไรขึ้นพระสิริของพระเจ้าหายไปหมายถึงเสื่อมจากพระสิริพระสิริหายไปโอ้เปลือยกาย อับอาย อับอายพี่น้องพูดครับอับอาย คริสเตียนที่ไม่ส่องกระจกคริสเตียนที่ไม่ใคร่ครวญชีวิตตัวเองกับพระเจ้า ชีวิตมีแต่ความน่าอับอาย ใช้ชีวิตยังไงอะ กินเหล้าเมายาทะเลาะกันสามีภรรยาทะเลาะกันด่ากันทุกๆวันตีกันตีกันผมถามว่าคนข้างบ้าน คนข้างบ้านเขาจะหัวเราะหรือเขาจะปรบมือ ผมถามนะเวลาครอบครัวทะเลาะกันมีปัญหาบ่อยๆลูกเรา ติดยาลูกเราถูกตำรวจจับ คนข้างบ้านปรบมือให้หรือหัวเราะ ผมถามว่านำ นำเกียรติมาหรือนำความอับอายเข้ามา โอ้พี่น้องแน่นอนมันมีแต่ความอับอาย ตราบใดที่เรายังไม่ส่องกระจก ไม่ส่องกระจกคือพระวจนะของพระเจ้า ส่องดูชีวิตตัวเองทุกๆวัน เราออกไปใช้ชีวิตมันมีแต่ความน่าอับอาย พี่น้อง ให้ช่วงเวลาที่ผ่านมา สิ่งที่เราทำมา เพียงพอแล้ว อาเมนไหมครับให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเพียงพอแล้วสำหรับการ ทำอย่างชาวโลกที่เขาทำ